สวัสดีค่ะ วันนี้เก๋ไก่อยู่ที่ IDL Clinic วันนี้นะคะมาปรึกษาคุณหมอทิติเรื่องทำตาสองชั้นนะคะ ปัญหาของพี่เก๋ไก่นะคะ ก็คือจะมีตาชั้นเดียวนะคะ แล้วเวลาถ่ายรูปอะค่ะ รู้สึกว่าเหมือนคนง่วงนอนอยู่ตลอดเลย วันนี้ก็เลยอยากจะเปลี่ยนแนวบ้างนะคะ จากสาวหมวยจะเป็นสายฝอนะคะ ติดตามมานานแล้วนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆเคยมาทำนะคะ แล้วก็ดูรีวิวจากหน้าเพจอะค่ะก็มีคนติดตามเยอะมาก แล้วก็คนที่ทำไปคือสวยทุกคนเลยค่ะ สำหรับคนไหนที่มีปัญหาคล้ายๆกับพี่เก๋นะคะ เป็นตาชั้นเดียวนะคะ แนะนำเลยค่ะที่นี่ IDL Clinic นะคะ คุณหมอใจดีค่ะ ให้คำปรึกษาดีมาก แล้วก็น้องๆทุกคนก็น่ารักนะคะ ก็ตัดสินใจนานเหมือนกันกว่าจะได้มาทำตรงนี้ แต่คือมั่นใจในฝีมือคุณหมอ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าหลังทำนะคะ จะสายฝอขนาดไหนนะคะ
เคสนี้ทำตาสองชั้นนะคะ Dolly Eye ต้นฉบับจากเกาหลีก่อนทำบริเวณตั้งแต่ชั้นตรงกลางไม่เห็นชั้นเลยแล้วก็ชั้นตาเล็กเนื้อเยอะหนังเยอะไขมันเยอะนะคะหลังทำทันทีชั้นตาชัดเจนขึ้นและเก็บไขมันเก็บหนังตาได้เรียบร้อยมากนะคะสวยหวานละมุนไม่แข็งทื่อเคสนี้ทำโดยเทคนิคการใช้ยาชาเฉพาะจุดเพื่อ fix ชั้นตาใหม่ดูดไขมันตาออกพร้อมกับตัดหนังส่วนเกินทำให้เห็นชั้นตาที่ชัดเจนมากขึ้นที่สำคัญค่ะแผลไม่เป็นก้อนไม่เป็นริ้วแน่นอนหลังทำครบ 24 ชั่วโมงสามารถเปิดแผลล้างหน้าได้ตามปกติเลยค่ะคนไข้คะหลังทำไป ชั้นตาชัดเจนแบบนี้เป็นยังไงบ้างชอบมากน้อยขนาดไหนคะ
ชอบค่ะ เพราะว่าอยากเปลี่ยนหน้าเป็นสายฝอค่ะ
เน้นเรื่องสายฝอชั้นตาคมชัดนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณเก๋ไก่คะเจ็บไหมตอนทำไป
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ดูแลตัวเองยากไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
รู้สึกว่าหลังจากทำตาไปนี้ชอบไหม
ชอบค่ะ มีคนทักเยอะมากเลยว่าหน้า
หน้าเปลี่ยนเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้ว รู้จัก IDL Clinic ได้ยังไงคะ
คือมีเพื่อนมาทำแล้วก็เพื่อนแนะนำมาค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ศึกษาทางใน เพจด้วยค่ะแล้วก็คุณหมอน่ารักค่ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวให้คุณเก๋ไก่เชิญชวนสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากทำตาสองชั้นเหมือนคุณเก๋ไก่เลยนะคะ
จะชวนนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องตาชั้นเดียว
ค่ะ
ไม่มีชั้นตากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะ แนะนำให้เข้ามาปรึกษาที่ IDL Clinic ได้เลยค่ะ รับรองว่าไม่เจ็บค่ะ ปกติเป็นคนที่กลัวศัลยกรรมนะ แต่ว่าครั้งแรกของการศัลยกรรมนะคะ โอเคค่ะ ไม่เจ็บ คือทำเสร็จแล้วก็ทำงานต่อได้เลยค่ะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหมคะ
ใช่